ผู้ชมครับเช้านี้สาวๆผู้เข้าชิงจากเกิดอวอร์ดนะครับตอนเกิดในสาขาเกิดมาฮอตเนี่ยก็มีความในใจมาฝากท่านผู้ชมกันด้วยขอบอกว่าแต่ละคนนี่น่ารักกันมากๆเลยนะฮะเราขอเริ่มที่ชมพู่อารยาเอฮาเกตกันก่อนแล้วกันอ่ะเขามีอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันฮะ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณวู้ดดี้แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักด้วยนะคะสำหรับ Gift Basket นะคะก็ปีนี้ก็ได้เป็นอันที่ 2 แล้วขอบคุณมากค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ายังอยู่ในวัยที่ใช้คำว่าฮอตได้หรือเปล่านะคะแต่ว่า 2 ปีแล้วนะคะตั้งแต่มีรางวัลมาก็ดีใจค่ะต้องขอบคุณนะคะที่ไม่ลืมกันค่ะ ก็เชิญชวนนะคะมาโหวตกันนะคะสำหรับของชมก็รางวัลก็เกิดมาฮอตใช่ไหมคะก็ผู้ที่จะโหวตก็ K1 เว้นวรรค1นะคะแล้วก็4ตอง1997นะคะหรือว่ารักใครชอบใครก็เชียร์เต็มที่เลยค่ะก็มีส่วนร่วมกันเยอะๆกันแล้วกันนะคะเพราะว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินรางวัลนี้นะคะถือว่าเป็นรางวัลที่เนาะมาจากคนไทยทุกๆคนค่ะ
นี่ก็เรียกว่าสาวแบ๊วสาวแบ๊วแบบโอ้
เกิดมาฮอต
อืม
ต้องยอมรับเป็นผู้นำแฟชั่นเนาะ
ใช่
เสื้อผ้าแฟชั่นบนรันเวย์เท่าไหร่แป๊บเดียวมันจะมาอยู่บนตัวนางแล้ว
มาก
เกิดมาฮอตนี่จะมีสามสาวฮอตที่โทษทีไม่ใช่สามสาวฮอตสามท่านมีชมพู่นะครับมีพลอยเชอร์มานและมีณเดชน์พลอยมาไหมวันนี้
พลอยก็มาฮะเป็นสาวเซ็กซี่ที่แบบว่าเรียกได้ว่าแมวเก้าชีวิตจริงๆแม่เนี่ยนึกออกไหมแม่พลอยเชอร์มานคนนี้ดังแรงดีไม่เคยตกนางกี่ชีวิตกี่ชีวิตไม่เคยตกวันนี้นางก็มีความรู้สึกนะฮะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้าชิงในสาขาเกิดมาฮอตอ่ะคุณนายพลอยเชิญ
เออ อ่า
ค่ะสำหรับ Gift Basket ที่ส่งมาให้พลอยนะคะพลอยก็ขอบคุณมากเลยนะคะ รู้สึกดีค่ะว่าถือว่าเป็นของขวัญที่แบบ ชิ้นใหญ่มากๆเรียกได้ว่าแบบแต่ละอย่างนี่พลอยอยากได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
พี่ย่าคิดว่าอีพลอยมันอยู่วงการ
ก็มาถึงก็อู้นู่นนี่นั่นนี่แบบตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบใครนะคะ ก็สามารถส่งผลโหวตมาได้นะคะ แต่สำหรับพลอยนะคะก็คือหมายเลข K1 เว้นวรรค2ค่ะ อยากจะชวนทุกคนนะคะ ส่งมาให้กำลังใจพลอยเยอะๆเลยค่ะ ที่4ตอง1 997 นะคะ จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับหลายคนที่ถามพลอยมาว่าจะไปเกิดอวอร์ดไหมไปแน่นอนค่ะ ปีนี้เคลียร์คิวได้ทุกอย่างลงตัวค่ะ เราเจอกันที่งานนะคะ ทุกคนบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ และอย่าลืมโหวตให้กับนักแสดงทุกคนที่เข้ารอบด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนล่วงหน้าค่ะ สวัสดีครับ
เออ
นี่ไงเจอกี่ครั้งกี่ครั้งฉันเป็นคนหลงรัก
เออ
เชอร์มาน
เออนี่
เป็นคนหลงรักเชอร์มาน
ผมมองไปไหนมีแต่นักข่าวถามผมพลอยจะไปงานเกิดอวอร์ดหรือเปล่า
เขามาปีที่เราเสียกันเหรอเสียกันเหรอ
เหรอ เสียคืออะไร
อ่ะเสียกันไงเสียกันตีกันไง
กับใคร
ก็พลอยนี่ไง
อ้าวเหรอจริงเหรอ
ก็เสียกันไง
เสียกันเลย ผมยังจำไม่ได้เลยไม่ได้เป็นประเด็นเลยอะลืม
และแน่นอนนะครับสิ่งที่ผู้เข้าชิงจะได้อย่างที่เมื่อกี้ชมพู่ก็บอกพลอยก็บอกคือ Gift Basket เราจัดให้คุณกับสปอนเซอร์ใจดีทั้งหมดที่ร่วมงานครั้งนี้กว่า 300,000 บาทเราได้เปิดเผยไปบางอย่างบ้างแล้วนะฮะว่ามีอะไรบ้างและหนึ่งใน Gift Basket ที่เราจะพูดในวันนี้
อะไรอ่ะ
จาก APEC ครับ ที่สุดแห่งนวัตกรรมความงามทางการแพทย์ ได้มาตรฐานสากลครบวงจรเพื่อการดูแลสุขภาพผิวพรรณรูปร่าง แล้วก็ anti-aging หรือการชะลอวัยที่ครบสมบูรณ์พร้อมด้วยทีมแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญที่จะให้คำปรึกษาที่มอบบัตรกำนัลนะฮะ Vampire Face Lift
โอ้โห
Vampire Face Lift กับซุปตาระดับแถวหน้าของเมืองไทยมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมท่านละ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
45,000 บาท
โอ
โอ้โห
้ยพิธีกรยังไงพิธีกรตื่นมาคุยยังไง
พิธีกรไม่ได้นะฮะงานนี้
พิธีกรอย่างฉันจะไปทำมาเนี่ยปกติต้องไปเติมทุก 2-3 เดือน
ต่อ
2-3 เดือนแต่เอเพกเนี่ยเขาได้นำการลดเลือนริ้วรอยล่าสุด Vampire Facelift เนี่ยด้วยนวัตกรรมนะฮะ Biotechnology เนี่ยนะครับชั้นสูงและนำฉีดบริเวณพื้นที่ที่มีความต้องการทำให้เกิดการฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยภายใน
อืม
1-2 สัปดาห์ผิวคุณจะอ่อนเยาว์มีชีวิตชีวาเหมือนผิวแรกสาวอุ้ย
ผิวแรกสาว
ยาวนานถึงเท่าไหร่คุณรู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
โบท็อกมันได้3 เดือน
อันนี้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
อันนี้ได้15 เดือน
โอ้โห
ว้าวว้าว
15 เดือนปีกว่าๆ
อืม
และผู้ใจดีที่ขาดไม่ได้อีกรายหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือสยามนิรมิตนะฮะสยามนิรมิตต้องขอบอกว่ามอบ
ครับผม
gift voucher บัตรชมสุดยอดการแสดงนะครับวิจิตรมหัศจรรย์ระดับโลกที่ได้รับการยกย่องจากผู้ชมทุกชาติทุกภาษาว่าเป็นหนึ่งในการแสดงที่ดีที่สุดของโลกได้รับการบันทึกไว้ใน Guinness World Record ว่าเป็นเวทีที่มีขนาดสูงใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งเราภาคภูมิใจมากที่เกิดอวอร์ดจะจัดที่นี่นะครับมีเทคนิคพิเศษที่สุดมหัศจรรย์สมจริงและที่สำคัญอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครอีกด้วยทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในงานเกิดอวอร์ดครั้งที่2อย่าลืมไป follow IG เกิดอวอร์ดด่วน @เกิดอวอร์ดนะครับ
ฉันไปแล้วฉันมีโอกาสได้กินขนมครกอย่างเมื่อกี้นี่ไหม
ได้แน่นอนได้แน่นอน
เหรอ